หน้านี่เขาล่ม เฟื่องข้าวเจ้า ต้องไปนำกันสองคน เก็บเฟืองออก หัวงาน คล้องออกจากคลองรถแรกจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้แม่มานำมาถ่ายคลิป ขายของขายเนื้อแล้วแต่เว็น มาเบิ่งลูกชาย มาให้กำลังใจลูกชายจ้ะ นาแถวนี้ก็ได้มาอัดประจำจ้ะพี่น้องทุกปี ถ้าดินแห้งก็สิได้มาเก็บงานให้เพิ่นคือเก่าล่ะจ้ะ ฝั่งนี้แห้งแฮง โล่งๆอยู่เด้ อารมณ์แน่เจอดินเปียกๆแน่ก็เป็นแนวนี้จ้ะ ล้อบ่หมุน <laughs> บ่ เออ แต่กี้มาหาเก็บเห็ดทางนี้แหล้ว ป่าเห็ด เห็ดอันนั้นพี่น้อง เห็ดอิหยังล่ะ เห็ดเผาะหนัง มากวดเอากับพ่อใหญ่ใส่ขี่จักรยานมาแต่กี้ บ่ทันมีฮอดรถมอเตอร์ไซค์ <laughs> สอนกันมา เครื่องงามอยู่ บรรยากาศเข้าหน้าหนาวเลยจ้ะมัน ครึมๆแต่ว่าบ่ตกดอก อากาศดี24 องศา ก็อากาศรู้สึกว่าเย็นๆแต่ช่วงเช้ากับแลงแค่นั้นแหละจ้ะ กลางเว็นมาก็อบอ้าวคือเก่า ถ้าแคบหลายก็อวยยาก ต้นนี้เห็ดเพาะออกเด้อนี่จ้ะพี่น้อง ตกแล้ว รอบแรก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เรียบร้อยจ้างานแรกพี่น้อง ได้ทั้งนั้น3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ก่อน งานที่สองจวดๆต่อ หนักบ่ <laughs> หนักเลยเนาะนะ หนักกะแบกโลดพ่อใหญ่ไส้คอยให้กำลังใจ <laughs> ลูกเห็นหนูแล้ววันนี้ลูกข่อย
บ่หนูใหญ่ กำลังแล่นคล่องๆนี่ล่ะ
เขาฮู้ได้สิอูดหนูได้บาดนี้นี่บาด <laughs> เนี่ยเพิ่นมัก ว่าไปนำรถเกี่ยวก็ไล่หนูจ้ะ <laughs> ยกหูแล้วพ่อใหญ่ใส่
หาไม้แง่
คือบ่ล่ะ
โอ้แล่นเขา
อ้าว มางานที่สี่ ลงได้สี่งานจ้า เจ้าที่สอง ของบ่ายวันที่ 25/10/2568 จ้า เจ้าของเพิ่นยังเกี่ยวข้าวอยู่ เกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นสิมาขนไปเลยจ้ะ บรรยากาศบ่ค่อยอันนี้ปานใด บางทีก็เสียก็มีเด้พี่น้อง ทางอื่นเป็นคือกันบ่ อัดเฟืองไว้แล้วเสีย คนมาลักขนเอา อยู่ใกล้ทางจั่งซี้แฮ่งอันตรายจ้ะ ต้องฟ้าวมาเก็บมาเมี้ยน ลักฮอดไซกุ้ง ใส่ไซกุ้งไว้ สิไปยามลักเอาฮอดไซเฮาก็มี โอ้ โจรหลายคัก เรียบร้อยจ้า ลงได้สี่งานนา บ่ฮู้ว่าจักไร่ ไปเบิ่ง ได้กี่ก้อน ลงมือข้าวดอ คาดากเมือก้อนหนึ่ง อ้อ 68 ก้อน 68 เหลือ 67 คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้จ้ะพี่น้อง เหลืออยู่สามงานเนาะลูก ลงบ่ได้เนาะ
แม่น
ถ้ามันแห้งก็สิได้มาเก็บให้เพิ่น ถ้างัวบ่ลงก่อน
แม่น เดี๋ยวจักก่อน
67
67
คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า พ่อเพิ่นย่างไปเอารถอยู่พุ้น